พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลจอจอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับวันนั้นที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับตอนนี้นะครับ skin ของ Dirak ซี อี โอ นะครับวันนั้นก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าต้องช่วยกันอีกแล้วนะครับแลกโค้ดแลกลิงก์กันอีกแล้วนะครับทางงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้น่าจะลงบ่ายๆนะทุกคนเพราะว่าช่วงเช้านะครับก็ไม่มีกิจกรรมอะไรนะครับซึ่งก็รอกิจกรรมของเจ้า Dirak เนี่ยแหละทุกคนแต่ว่าก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามให้กันยังไม่ได้กดไลค์ให้กันนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่แบตเตอรี่ผมมันจะหมดนั่นเองนะครับผมนะโอเคกิจกรรมนี้นะครับที่จริงมันจะต้องเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่เข้านะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็รีบไปทำนะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันจะบั๊กมันจะเออจะมันอะไรอีกนะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับมันก็จะมีประวัตินะทุกคนนี่เห็นไหมคุณได้สมัคร ไอ ดี นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับนะเป็นเวลา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า วันนะครับฮีโร่สุดโปรดก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเทลอันนานั่นเองนะครับผมนะตัวนี้ก็เข้ามาดูกันได้นะทุกคนมันเป็นประวัติของในเกมเลยนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะโอเคนะทุกคนเพราะว่าเขารวมประวัติของเราไปเลยเลยครับผมแล้วก็นี่เนาะและคุณเล่นไปทั้งหมด หกพันสี่ร้อยยี่สิบ เกมนะครับนะถ้าเรารวมเป็นเวลาก็โอ้โหผมเล่นไปเยอะอยู่นะเนี่ยแล้วก็นี่นะครับฮีโร่สุดโปรดที่คุณใช้สนามรบมากที่สุดอันนี้ก็รู้แล้วนะเทลนั่นเองนะครับคุณได้รับ mega kill หรือฆ่าศัตรูนะครับนะห้าตัวรวดนะครับผมนะก็ฆ่าได้แค่เจ็ดครั้งนะครับในปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับนะเพื่อนๆฆ่าได้กันกี่ครั้งนะครับผมนะก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็จำ skin วี พี ในตำนานกันได้บ้างไหมนะครับ skin วี พี ที่นิยมที่สุดก็คือไฮยาเตะนั่นเองนะครับเนาะอันนี้ผมก็น่าจะเล่นบ่อยที่สุดนั่นเองครับเป็น skin ของวอลเลอร์พาร์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็เพื่อนๆมาดูกันได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกฎกันสักนิดนึงกันดีกว่านะครับก่อนที่เราจะเข้าไปวิธีการทำนะครับผมนะก็ระยะเวลา สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ผู้เล่นนะครับจะต้องกดแชร์สถิติก่อนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมแบ่งออกเป็นสองกิจกรรมนะครับก็จะมีกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กิจกรรมของประจำตัวนั่นเองนะครับกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์นี้ทำยังไงนี่เห็นไหมช่วยกันใส่โค้ดเพื่อนนะครับทั้งเซิร์ฟเวอร์ถึงจำนวนที่กำหนดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะซึ่งจะได้รับ skin ของ Dirak นั่นเองนะครับเป็น ซี อี โอ ทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับเปิดรับได้ในวันที่สามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีภารกิจส่วนตัวนะครับตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆสามารถเอาไปเล่นกิจกรรมได้ฟรีนะทุกคนเผื่อจะฟลุกได้เลยนะครับเพราะว่า skin ของลิเลน่าก็มีคนเปิดครั้งเดียวได้นะครับบอกเลยนะครับผมว่าต่อไปนะครับอันนี้คือเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วนะครับผมก็นี่นะครับผมนะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับสองครั้งจะได้รับกล่องนะครับครบรอบประกอบด้วยกล่องชิ้นส่วน rune แท่งไฟแล้วก็เหรียญเฉลิมฉลองห้าปีนะครับผมนะช่วยเหลือเพื่อนสองครั้งจะได้รับเหรียญเฉลิมฉลองนะครับห้าปีหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญเฉลิมฉลองเนี่ยทุกคนสามารถนำไปแลกของรางวัลได้ในแถบนะครับผมนะกิจกรรมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะว่าตรงไหนนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับรางวัลจากการได้รับช่วยเหลือนะครับจะสามารถรับได้หนึ่งครั้งต่อวันและเจ็ดครั้งต่อกิจกรรมนั่นเองนะครับผมนะก็หมายเหตุก็อย่าลืมไปดูในกล่องจดหมายด้วยทุกคนต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อนนะครับผมนะโอเควิธีการนะครับเข้าร่วมกิจกรรมทำยังไงก็นี่นะครับแชร์ตรงนี้ไปนั้นทุกคนนี่เห็นไหมกดแชร์ตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะก็กลับเข้ามาใหม่นะทุกคนมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมนี่อ๋อไอทุกคนในกิจกรรมตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้ผมได้อยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะก็คือต้องช่วยเหลือการทางเซิร์ฟเวอร์เนาะประมาณห้าล้านครั้งนั่นเองนะครับนะถึงจะได้เจ้า skin ของ Dirak ตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมต่อมานะครับผมที่เป็นกิจกรรมตรงนี้ทุกคนก็นี่เลยนะครับนะเห็นไหมคุณต้องการเพื่อนช่วยเหลืออีกสองคนนะครับเพื่อเปิดรับกล่องนี้นะครับแต่จำนวนที่เปิดวันนี้ก็คือยังไม่ได้เปิดเลยนะครับจำนวนที่เปิดไฟทั้งหมด จำนวนที่เปิดไปทั้งหมดนะครับก็ยังไม่ได้ช่วยเลยนั่นเองนะครับนะวิธีการนะครับนะก็ขอให้เพื่อนช่วยแล้วก็กดตรงนี้นะครับอันนี้คือโค้ดของเรานั่นเองนะครับเราก็สามารถคัดลอกโค้ดตรงเนี้ยไปส่งให้เพื่อนๆได้หรือว่าเพื่อนๆนะครับสามารถจะทิ้งไว้ได้นะครับเราก็จะได้ช่วยกันใส่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งโค้ดไว้นั่นเองนะครับผมนะส่วนวิธีการช่วยเหลือของเพื่อนทำยังไงก็ตรงนี้นะครับนี่เราก็ใส่โค้ดของเพื่อนนะครับเมื่อกี้ที่ผมใส่มาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับเสมือนแบบว่าอันนี้เป็นโค้ดของเพื่อนเองนะครับพอเสร็จแล้วตรงนี้เราก็กดช่วยเพื่อนไปนั่นเองนะครับเราก็จะได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้นั่นเองนะครับเราสามารถช่วยได้วันละหนึ่งครั้งนะครับตลอดกิจกรรมก็เจ็ดครั้งนั่นเองนะครับผมนะก็ทิ้งโค้ดทิ้งลิงก์ไว้ได้นั่นเองนะครับเหรียญตรงนี้นะทุกคนเนี่ยเพื่อนเห็นเหรียญห้าปีทุกคนสามารถเอาไปสุ่มกิจกรรมได้ฟรีนะทุกคนก็มาที่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมแลกบันทึกความทรงจำนะครับห้าปีนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมนะก็คือสองเหรียญนะครับผมนะจะเป็นคริสตัลแห่งดวงดาวนะครับสามารถเล่นกิจกรรมของ Galaxy เนาะกิจกรรมของ Galaxy ตรงนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของ skin ของลิเลียนานั่นเองนะครับแล้วต่อมานะครับยี่สิบเหรียญนะครับผมนะก็สามารถเอาไปเล่นนะครับในกิจกรรมเล่นฟรีหนึ่งครั้งในกิจกรรมเส้นทางสู่ความฝันและดวงดาวนะครับเริ่มวันที่ยี่สิบสองนะครับซึ่งยี่สิบสองนี้มันตรงกับ skin ของเตี่ยวเซียนนั่นเองนะครับซึ่งก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า skin ของเตี่ยวเซียนก็จะมาแบบสุ่มเหมือน skin ของลิเลียนานั่นเองนะครับผมนะครับที่เป็น main เตี่ยวเซียนก็ต้องรอเติมคูปองแล้วก็เก็บตังค์รอไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาก็เฉลยมาแล้วนั่นเองนะครับว่าเป็นกิจกรรมแบบสุ่มนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะงงอยู่นะทุกคนไอ้สองเหรียญตรงนี้ผมเข้าใจได้นะครับเพราะว่าในกิจกรรมมันถึงแต่ยี่สิบเหรียญตรงเนี้ยทุกคนเออผม ไม่รู้นะครับว่าวันว่ามันทำยังไงนะทุกคนเพราะว่าในเนี้ยมันก็มีแค่สองเหรียญนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมรู้ข้อมูลมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับตอนนี้ก็คือที่รู้อยู่อย่างหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าวันหนึ่งอ่ะไอกิจกรรมตรงเนี้ยมันสามารถทำได้ถึงเหรียญที่สองเลยหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนอันใหม่พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนอันใหม่อย่างเงี้ยก็คือแบบมันจะ reset นั่นเองนะครับหรือว่าตลอดกิจกรรมรับได้แค่นี้นะครับนะตัวเนี้ยผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเนาะแต่ว่าในเนี้ยมันก็เขียนไว้เนาะว่าจำนวนที่เปิดวันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับแล้วก็จำนวนที่เปิดไปทั้งหมดก็คือสามารถเปิดได้เจ็ดครั้งก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันจะ reset แบบวันต่อวันหรือเปล่านั่นเองนะครับยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้แชร์โค้ดแชร์ลิงก์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะส่วนกิจกรรมของ Dirak นะครับผมนะก็ต้องช่วยเหลือกันทั้งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับถึงจะได้ skin ของ Dirak ตัวนี้ไปนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ หกจุดห้า เนาะก็อาจจะยังไม่มีใครรู้นะครับว่ากิจกรรมเริ่มแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็ตอนนี้นะครับผมลง Shorts ไว้ด้วยนะครับผมนะที่ช่อง YouTube นั่นเองนะครับก็ช่วยไปดูไปกดไลค์ไปอะไรหน่อยกันแล้วกันนะครับผมนะผมก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะครับยังไงก็ไปแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันให้ผมชื่นใจกันเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
I rule over all the magic there is. Get out of my way! Onward! Get out of my way!
Blockade!
Focus on yourself first.